สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส เปิดเวทีโชว์แชร์เชื่อม ส่งเสริมความปลอดภัยรถโดยสารสาธารณะค่ะ นางสาวรุ่งอรุณลิ้มละหพันธ์ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงทางสังคมสสสได้กล่าวว่าขอชื่นชมการดำเนินงานของภาคีเครือข่ายจังหวัดพะเยาที่สามารถลดการบาดเจ็บการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนโดยจังหวัดพะเยาได้ดำเนินการใช้สัญญาเช่ารถเพื่อเลือกรถโดยสารสาธารณะในการเดินทางรวมทั้งรถรับส่งนักเรียนให้เป็นไปตามมาตรฐานของสำนักงานขนส่งจังหวัดให้มีความปลอดภัยซึ่งถือเป็นต้นแบบดำเนินการที่ประสบผลสำเร็จสร้างการเรียนรู้ผ่านเวทีโชว์แชร์เชื่อมเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ได้เป็นอย่างดีโดยสสสให้ความสำคัญการลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุอย่างต่อเนื่องที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติที่กำหนดไว้ว่าจะต้องทำให้ลดอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนให้เหลือไม่เกิน สิบสอง คนต่อแสนประชากรภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงทางสังคมสสสได้กล่าวเพิ่มเติมว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าหลายพื้นที่มีอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนลดลงแต่ภาคตะวันออกเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตส่วนมากอยู่ในกลุ่มอายุ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ปีซึ่งเป็นวัยที่จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศส่วนกลุ่มอายุที่เสียชีวิตสูงสุดคือ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ในขณะเดียวกันการสวมหมวกนิรภัยสามารถลดการบาดเจ็บศีรษะได้ถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และลดการเสียชีวิตได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะดังนั้นการขับเคลื่อนเรื่องรถโดยสารสาธารณะสำหรับนักเรียนจึงเป็นเรื่องสำคัญเพื่อเพิ่มทางเลือกในการเดินทางและลดการใช้รถจักรยานยนต์ในกลุ่มเด็กและเยาวชนโดยสาเหตุที่ต้องจัดการเรื่องรถโรงเรียนเพราะจะช่วยลดอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลได้และจะแก้ปัญหาไม่ให้เด็กและเยาวชนไม่ขับรถจักรยานยนต์ก่อนอายุ สิบห้า อีกทั้งจะส่งเสริมให้เขาสามารถสวมหมวกกันน็อก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยสสสเชื่อว่าสิทธิผู้บริโภคควรได้รับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน